สวัสดีค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคนน้องน้องมีโชคของเฮานะคะ ทุกคน เกิดตอนประมาณประมาณเดือน ต้นเดือนมีนานะคะ ทุกคนเกิดต้นเดือนมีนาปลายเดือนกุมภานะคะ เนี่ย ตอนเกิดที่แรกนะคะย่างบ่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าขานะคะเหมือนจะเป็นขากีบม้านะคะ ทุกคนต้องเฮากับมาอุ้มมาดัดขาพร้อมทั้งฉีดยานะคะ พร้อมทั้งฉีดธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็อุ้มกินนมนะคะ ทุกคน อุ้มกินนมเนี่ย เขาจะเหมือนว่า จะเตี้ยกว่า จะเตี้ยกว่าหมูทั่วไปนะคะ จะเตี้ยกว่าลูกวัวทั่วไปนะคะ ทุกคนเบิ่งดูค่ะทุกคน เนี่ยคืองัวพันธุ์อย่างค่ะทุกคน น่าจะเป็นพ่อของพ่อบีฟนะคะ สายบีฟ เนี่ย ดูสิคะทุกคนเนี่ย แต่ว่าพัฒนาการนะคะ กินหญ้าเก่งนะคะทุกคน กินหญ้าเก่ง กินอาหารเก่ง เนี่ย กินหญ้าแบบไม่เงยหน้าเลยนะคะทุกคน แล้วก็แข้งขานะคะ แข้งขาใหญ่นะคะ บึกนะคะ แต่ว่ารูปร่างเตี้ยนะคะทุกคน เนี่ย รูปร่างเตี้ย ดูสิคะ ขา เนื้อกล้ามเนื้อบึกมากนะคะทุกคน เกิดประมาณเดือนกุมภาสิ้นเดือนกุมภามีนาเมษามิถุนากรกฎาประมาณอายุประมาณเนี่ย อายุประมาณห้าหกเดือนนะคะทุกคนแข้งขาบึกมากแต่ว่าหุ่นเตี้ยหุ่นเตี้ยล่ำนะคะทุกคน เชื่องนะคะทุกคนเชื่องมาก คุณเตี้ย คุณมีโชคคุณมีโชค สวัสดีครับเร็วคุณมีโชคเร็วอ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ใครรู้พันธุ์อันยังผู้ใดมีผู้ใดมีงัวลักษณะนี้ก็แอดมานะคะทุกคนเนี่ย น้องเตี้ยนะคะ ทุกคนน้องเตี้ยนะคะ ผู้ใดสนใจแอดมาจ้าเอาไปเอาไปฝึกเอาไปเลี้ยงเชื่องมากจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ